สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ้าสมมติว่าวันนี้ได้เดทกับหนุ่มในฝัน เราอยากให้เขาเนี่ยแต่งตัวแนวอะไรมา
อาจจะเป็นเรียบเรียบหรือไม่ก็ street ก็ได้ค่ะ
ของหนูเป็นแบบว่ามินิมอลก็ได้ค่ะ แบบเรียบๆ สบาย
แนว old money แล้วกันค่ะ
เอาเป็น street ละกันค่ะ แบบวัยรุ่นเมกานิดนึง
คิดว่าผู้หญิงเนี่ยชอบผู้ชายแต่งตัวแนวไหนคะ
คิดว่าน่าจะเป็นแบบมินิมอลไม่ก็เท่ๆ street หรือเปล่า
street มั่งก็ได้เหมือนกัน
เรามีไหมคะแบรนด์ที่แบบว่าเขาใส่มาแล้วแบบใจละลายเลยชอบเลยคลิกเลย
Stussy ก็ได้ค่ะเท่ดีใช่
ของหนูเป็น essential ก็ได้ค่ะ
แบรนด์ไม่มีชอบแค่แบบว่าให้เขาแต่งตัวแล้วมันดูดีดูสะอาด ดูเรียบร้อยก็โอเคแล้วค่ะ
Stussy ค่ะ
น่าจะเป็น essential feel feel นั้น
ส่วนตัวผมนะ Stussy Essential อะไรพวกนี้
ขอบคุณมากนะคะ แจกวาร์ปหน่อยได้ไหมอยากแจกวาร์ปไหม
ได้ค่ะ I I A I P T นะคะ
V S P C Y underscore C ค่ะ
C I S C A N ค่ะ
F U K U T A R O แล้วก็ .pnt
T underscore C H ศูนย์ เก้า เก้า E R จุดศูนย์สี่ครับ
แจกวาร์ปคนสวย
ขอบคุณค่ะ ก็ยังไงก็ฝากติดตาม ZICO BKK ด้วยนะคะ
ก็ฝากติดตาม ZICO BKK ด้วยนะครับ